สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมเอก 59 Auto Car นะครับสำหรับโชว์รูมของเราเป็นโชว์รูมจำหน่ายรถมือ 2 รถดีมีคุณภาพนะครับสำหรับโชว์รูม 59 Auto Car Gallery ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ใกล้ๆแค่นี้นี่เองนะครับเลยตลาดปัฐวิกรณ์มาไม่ไกลนะครับก็สำหรับโชว์รูมของเรานะเปิดกันทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจเข้ามาทดลองขับนะครับ ได้ทุกวันนะครับตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นเนี่ยติดต่อเซลล์เข้ามานัดหมายเข้ามาเลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมมีตัวทีเด็ดตัวหนึ่งที่มานำเสนอเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะแน่นอนมาเจอกับผมเนี่ยรถดีมีคุณภาพที่สำคัญราคาไม่แพงราคาถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ที่มานำเสนอสำหรับ E300 Mercedes-Benz E300 ตัวเครื่องยนต์ดีเซล hybrid นะครับตัวนี้เป็นตัว bluetech AMG Dynamic นะครับตัวนี้นะเป็นตัวหลังคาแก้วด้วยนะครับตัวนี้ปี 2015 ครับไมล์อยู่ที่ 100,000 กับ 2,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับที่สำคัญนะเราเปิดราคามาเร้าๆเลย 990,000 บาทนะครับย้ำกันอีกทีสำหรับราคานะสำหรับตัวนี้นะ 990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรถสวยมือเดียวรถศูนย์นะตัวนี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะรถเพิ่งเข้ามานะรถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวนี้เลยดีกว่านะครับ E300 ตัวนี้ครับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Mercedes-Benz E300 ตัวเครื่องยนต์ดีเซล hybrid bluetech AMG Dynamic ตัวนี้นะครับปี 2015 สภาพเนี่ยสวยจัดจริงๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นแบบกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีแถบสีเงิน 2 ขีดนะครับมีตราสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่แล้วก็มีอันเล็กๆติดไว้ที่ฝากระโปรงนะครับทำให้มีความเป็นสปอร์ตค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยครับของเขาเนี่ยเป็นโคมไฟหน้าแบบ LED Intelligent Light System นะครับระบบไฟสูงแบบปรับอัตโนมัติแล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับตัวไฟเนี่ยสามารถหมุนได้ตามวงพวงมาลัยด้วยนะถ้าเลี้ยวขวาก็คือหันขวาเลี้ยวซ้ายก็คือหันซ้ายนะครับ ก็สำหรับกระจังหน้าตัวนี้นะครับสปอร์ตสวยงามจริงๆแล้วก็เอกลักษณ์อันโดดเด่นของตัว AMG Dynamic ก็คือตัวสเกิร์ตที่เพิ่มเข้ามานะครับเป็นสีโครเมียมนะครับ กระเถิบเข้ามาในส่วนของตัวด้านข้างนะครับตัวด้านข้างเนี่ยเราก็จะมีตัวล้อแม็กนะครับลาย AMG ขนาด 18 นิ้วมานะครับ สภาพเนี่ยสวยกริบๆเลยนะครับกระเถิบมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับตัวนี้นะครับด้านล่างของตัวกระจกเนี่ยยังแอบติดตัวกล้องไว้ด้วยนะครับตัวนี้นะเป็นกล้องแบบรอบคันนะครับมีกระจังหน้า กระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง แล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ซึ่งทำงานร่วมกันกับตัวเกียร์ถอย แสดงผลที่จอ command นะครับ ตัวนี้ระบบตัวนี้ของ Mercedes-Benz เขาเรียกว่าตัว Bird Eye View นะครับ แสดงผล 3 มิตินะครับ ให้ภาพกราฟิกเนี่ยรอบคันเลยทีเดียวนะครับ กระเถิบมาในส่วนของตัวมือเปิดนะครับ ตัวมือเปิดเนี่ยก็เป็นสีโครเมียมทั้ง 4 ตัวเลย ให้อารมณ์ความหรูหรานะครับ เข้ามาในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับสำหรับตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยมีดีไซน์ที่แบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ ตัวไฟท้ายเป็นแบบ LED Fiber Optic นะครับ ตัวนี้มาแบบพร้อมกับตัวท่อคู่นะครับ แล้วก็นะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ AMG เขาเลยนะครับ ก็รอบคันของเขาเนี่ยนะครับ ระบบความปลอดภัยก็ให้มาอย่างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบห้ามล้อแบบดิสเบรกทั้ง 4 ตัวแบบมีครีบระบายความร้อนนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ พร้อมระบบป้องกันการล้อล็อกหรือ ABS นะครับ ระบบกล้องระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ASR นะครับ ระบบเพิ่มแรงเบรกในภาวะฉุกเฉินนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ระบบความปลอดภัยรอบคันจริงๆนะครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ สำหรับคันนี้ก็สภาพสวยกริบๆเลยนะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สวยกริบขนาดนี้นะพลาดไม่ได้สำหรับลูกค้าที่หารถรุ่นนี้อยู่นะครับ เน้นย้ำกันอีกทีครับสำหรับ Mercedes-Benz E300 ตัวเครื่องยนต์ดีเซล hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหลังคา panoramic นะ เป็นหลังคาแก้วนะครับ ทั้งบานเลยเนี่ยโหสวยกริบเลยสำหรับคันนี้ลูกค้าที่หาอยู่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อดีกว่านะครับว่าสภาพเขาสวยขนาดไหนมาครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของ E300 คันนี้กันดีกว่านะครับสำหรับตัวภายในของเขานะ จะเน้นเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดด้วยสีเงินนะครับกันเมทัลลิกนะครับ มาดูที่แผงประตู ผู้ขับขี่กันก่อนดีกว่านะครับ เป็นที่อยู่ของ สวิตช์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวสวิตช์เปิดฝาท้ายนะครับ สวิตช์ประตูทั้ง 4 บานนะครับสำหรับตัว Memory นะครับ ตัวนี้นะสามารถเมมตำแหน่งเบาะได้ถึง 3 ตำแหน่งนะครับ ปรับทั้งพวงมาลัย ปรับทั้งตำแหน่งเบาะนะครับ ได้ถึง 3 ตำแหน่งนะครับ ก็กระเถิบเข้ามาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารนะครับ พวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัว AMG เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ ก็สำหรับเดือนไมล์คันนี้นะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,000 กับ 2,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์น้อยมากๆ ใช้งานน้อยมากๆสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ กระเถิบเข้ามาในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่อยู่ของจอ command นะครับ จอ command ตัวนี้นะ แสดงสถานะฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Navigator นะครับ วิทยุ CD MP3 ตัวนี้นะครับ สามารถต่อ USB AUX ได้นะครับ ระบบ Dolby Pro Logic 7 นะครับ จาก Harman Kardon นะครับ ทำงานพร้อมระบบนำทางผ่านดาวเทียม GPS นะครับ Navigator System นะครับ ตัวนี้แสดงผลแบบ Eye View 3 มิติด้วยนะครับ มีภาพจอกราฟิกขึ้นมานะครับ ตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบออโต้3โซนเลยด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายขวานะครับ ในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแยกออกจากกันเราสามารถปรับอุณหภูมิได้อิสระจากกันเลยนะครับ ตัวเบาะครับตัวเบาะเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีดำเดินด้ายสีเทานะครับ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตแต่ก็ยังแฝงไปด้วยความหรูหรานะครับภูมิฐานนะครับ แล้วก็ตัวไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะครับ ผมอยากให้ดูในส่วนของตัวไฮไลท์นะครับ หลังคาตัวนี้เป็นแบบ panoramic นะครับ สามารถเปิดชมดาวได้ตอนกลางวัน หรือว่าจะขับไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดก็เปิดรับลมเย็นๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ ในส่วนของตัวห้องโดยสารด้านหลังอยากให้เข้ามาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารด้านหลังนิดนึงนะครับ สภาพของเขาเนี่ยผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ ผมน่าจะ ขับเป็นหลักเลยนะครับคันนี้นะครับแทบจะไม่เคยผ่านการใช้งานเลยในส่วนของตัวเบาะหลังนะครับ สภาพเบาะของเขาเนี่ยสวยกริบเลยนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตกลายงาเลยนะครับ แล้วก็ตัว ฟังก์ชันอุปกรณ์นะครับมาสะดวกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม่านทั้งสองฝั่งหรือว่าม่านหลังเนี่ยก็ให้มาครบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของตัวฝากระโปรงหลังกันนิดนึงนะครับสำหรับฝากระโปรงหลังเมื่อเราเปิด ขึ้นมาแล้วเนี่ยปุ๊บ เราก็จะเจอห้องสัมภาระขนาดใหญ่แบบนี้นะ ที่ใส่ถุงก๊อฟขนาดใหญ่ได้ถึง2ใบแบบสบายๆนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล hybrid นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ ตัวนี้จะไม่มีตัวยางอะไหล่มาแล้วนะครับ เพราะเขาใช้ยางรันแฟตนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาเราก็จะเจอกับตัวชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน เป็นตัว อุดลมยางฉุกเฉินนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ใช้งานต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยตัวนี้นะ เราสามารถใช้ขาเตะเพื่อปิดได้นะครับ ขาเตะเพื่อปิดได้นะครับ What? ไม่ปิด ไอ้เหี้ยใช้งานยากชิบหาย ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ที่มานำเสนอในสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ E300 ตัวเครื่องยนต์ดีเซล hybrid นะครับ BlueTEC AMG Dynamic นะครับตัวนี้นะเป็นปี 2015 รถสวยมือเดียว แล้วก็ไมล์แค่ 102,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะผมเน้นย้ำตัวราคากันอีกทีนะครับถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วสภาพนี้นะ 990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับจัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับเน้นย้ำกันอีกทีสำหรับเจ้า E300 คันนี้นะครับ 990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะสายด่วนกันเข้ามาเลยนะครับที่ 094-442-6666 นะครับ 1 ช่องทางนะ แล้วก็อีก 2 ช่องทาง 1 ก็คือหน้าเฟซ Facebook นะครับ 59 Auto Car Gallery นะครับ กดติดตามของเราไว้นะครับ เราก็จะมีรถที่สวยรถดีมีคุณภาพที่สำคัญราคาถูกที่สุดในประเทศไทยมานำเสนอในทุกๆวันนะครับ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube นั่นเองนะครับ ช่องของเราก็คือ 59 Auto Channel นะครับ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ มา ดูในส่วนของตัวรถที่มานำเสนอเนี่ยนะครับปุ๊บเนี่ยก็จะเด้งเตือนไปที่สำหรับคุณลูกค้าเลยนะครับสำหรับคันนี้ผมฝากไว้สักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Mercedes-Benz E300 ตัวนี้นะครับตัวเครื่องยนต์ดีเซล hybrid นะครับ AMG Dynamic ตัวหลังคาแก้วเนี่ยนะครับปี 2015 รถสวยมือเดียวนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้น็อตไม่มีขยับเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้ 990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ